สวัสดีครับพบกับผม ติวเตอร์เหน่งนะครับใน คลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของตัวเลขที่ สำคัญนะครับที่น้องๆนะครับจะควรจดจำนะครับเพื่อที่จะนำไปสอบ ภาคขอในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการสอบในหลายๆสนามที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงสนามสอบท้องถิ่นนะครับคนออกข้อสอบนะครับเขาก็จะถามในเรื่องของตัวเลขต่างๆนะครับที่ ปรากฏอยู่ในกฎหมายที่เราสอบนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถามวันที่จำนวนปีที่ นะครับถ้าเราจำแม่น เราก็ได้คะแนนตรงนั้นไปเลยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรา จำไม่แม่นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ พอจำไม่แม่นนะครับก็จะเกิดความลังเลไม่มั่นใจไม่แน่ใจ วัดดวงเลยเลยกว่านะครับ การวัดดวงก็คือ มันมีทั้ง ถูกหรือผิดได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เราไปพดวัดดวงกัน ตรง สนามสอบเลยนะครับอยากจะให้ เราเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสอบแล้ว เกิดความมั่นใจและก็สามารถทำข้อสอบได้คะแนนดีๆนะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดความมั่นใจได้ นั่นก็คือ เราต้องอ่านหนังสือ นะครับ จดจำประเด็นสำคัญต่างๆที่จะ ออกสอบนะครับรวมไปถึง ตัวเลขที่สำคัญที่จะออกสอบนะครับ ในส่วนของภาคขอในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับผมก็จะ พูดถึงประเด็นที่เราจะจดจำนะครับว่าเราจะจดจำประเด็นอะไรบ้างตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ในกฎหมายที่เราจะสอบภาคขอกันนะครับ เริ่มจากกฎหมายฉบับแรกกันเลยนะครับก็คือพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และที่ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพูดถึงพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นพรบหนึ่งนะครับที่ มีเนื้อหาสาระค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะมีทั้งสิ้น 90 มาตรานะครับมีทั้งหมด 16 หมวดนะครับแล้วก็ มีการปรับปรุงแก้ไขมาแล้ว 3 ฉบับนะครับนั่นก็คือฉบับแรกปี 2535 ฉบับที่2นะครับปีพ.ศ. 2550 แล้วก็ฉบับที่ 3 ปีพ.ศ.
2560 นะครับ เขาอาจจะถามว่าพรบการสาธารณสุขนะครับมี ทั้งหมดกี่มาตราก็ต้องตอบว่ามีทั้งหมด90มาตรานะครับมีทั้งหมดกี่หมวดก็ต้องตอบว่ามีทั้งหมด16หมวด มีการแก้ไขปรับปรุงมาแล้วกี่ฉบับต้องตอบว่า3ฉบับนะครับ แล้วก็เขาอาจจะถามในเรื่องของวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาของพรบ นะครับการสาธารณสุขใน3ฉบับนี้นะครับว่าฉบับที่1ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องตอบว่า ประกาศในวันที่5เมษายน2535นะครับ ฉบับที่2ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าไหร่ต้องตอบว่าวันที่27มิถุนายน2550นะครับ แล้วก็ฉบับที่3ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่22มิถุนายน2560นะครับ ตรงนี้ ต้อง ตอบให้ได้เก็บคะแนนตรงนี้ให้ได้นะครับ ประเด็นต่อมา โจทย์อาจจะถามในเรื่องของพรบการสาธารณสุขแต่ละฉบับตาขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่ในรัชกาลปัจจุบันอย่างพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535นะครับฉบับแรกเนี่ยนะครับ ตาขึ้นนะครับ เป็นปีที่47ในรัชกาลปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่า กฎหมายพรบการสาธารณสุขเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2535 ฉบับแรกฉบับที่2ปีพ.ศ. 2550 รวมไปถึงฉบับที่3ปี 2560 นะครับ ก็จะตาขึ้นใน2รัชกาลนะครับนั่นก็คือรัชกาลที่9กับรัชกาลที่10นะครับถ้าเราจำตรงในส่วนของ ปีที่เท่าไหร่ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ นะครับ นำ ปีพ.ศ.นะครับของ ทั้งสองรัชกาลนะครับไป ลบกับปีพ.ศ.ของกฎหมาย ที่โจทย์ถามนะครับเช่น นะครับ ถ้าโจทย์ถามว่าพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 ตาขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่ในรัชกาลปัจจุบันนะครับ ปี 2535 นะครับก็ตรงกับรัชกาลที่9นะครับซึ่งรัชกาลที่9พระองค์ทรงครองราชย์ในปี 2489 เราก็เอา 2535 ลบกับ 2489 แล้วก็บวกด้วย1นะครับก็จะได้ตัวเลขที่ เป็น ปีที่ เท่าไหร่ในรัชกาลปัจจุบันนะครับต้องบวก1นะครับเพราะว่าเราต้องนับ1ตั้งแต่ปีแรกที่พระองค์ทรงครองราชย์ไปจนถึงปีที่กฎหมายฉบับนั้นตราขึ้นก็จะถือว่า นับเป็นปีที่เท่าไหร่อย่างเช่นพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 ฉบับแรกนะครับ ตราในปี 2535 เราก็เอา 2535 ลบ 2489 2489 ก็คือเป็นปีที่รัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์นะครับ ได้เท่าไหร่ครับได้ 46 นะครับ 2535 ลบ 2489 ได้ 46 แล้วบวกด้วย 1 ต้องบวก 1 เพราะว่าเราต้องนับ 1 ตั้งแต่ปีแรกที่ พระองค์ทรงครองราชย์เป็นปีที่ 1 นะครับ ก็ถ้า จำได้ก็จำไปเลยนะครับว่า เป็นปีเท่าไหร่ ในรัชกาล นั้นนะครับเช่นนะครับพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 นะครับตราขึ้นเป็นปีที่ 17 ในรัชกาลปัจจุบัน แต่ถ้าจำไม่ได้นะครับก็ จำในส่วนของ ปี ที่แต่ละรัชกาล ทรงครองราชย์นะครับถ้าเป็นรัชกาลที่ 9 ก็ เอาปี 2489 นะครับ ถ้าเป็นรัชกาลที่ 10 ก็คือครองราชย์ปี 2159 นะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2550 นะครับซึ่งเป็นปีที่มีการแก้ไขปรับปรุง กฎหมายพรบการสาธารณสุขเป็นฉบับที่ 2 นะครับซึ่งประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2550 นะครับแล้วตราขึ้นเป็นปีที่ 62 ในรัชกาล ปัจจุบันก็คือในรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับก็คือ ถ้าจำตรงนี้ได้ก็จำไปเลยแต่ถ้าจำไม่ได้ก็เอา 250 ตั้ง แล้วลบด้วย 2489 แล้วบวกด้วย 1 ก็จะได้ 62 นะครับ เช่นกันครับพรบการสาธารณสุข ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 ตราขึ้นเป็นปีที่ 2 ในรัชกาลปัจจุบันนั่นคือในรัชกาลที่ 10 นะครับซึ่งรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงครองราชย์ ในปี 2559 นะครับ ตรงนี้ถ้าจำได้จำไปเลยถ้าจำไม่ได้ก็เอา 2560 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 2559 แล้วบวกนี้ 1 ก็จะได้ เป็น ปีที่ 2 ในรัชกาลปัจจุบันนะครับ ครับก็ประเด็นต่อไปก็ อาจจะถามโจทย์อาจจะถามเรื่องของพรบนะครับการสาธารณสุข ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดกี่วันนะครับ ก็ ในส่วนของพรบการสาธารณสุขนะครับฉบับที่3นะครับ ก็ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด180วันนะครับเมื่อนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ ประเด็นต่อมานะครับโจทย์อาจจะถามในเรื่องของจำนวนผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ปรากฏในคณะกรรมการชุดต่างๆนะครับ ซึ่งในพรบการสาธารณสุข เราก็จะมีคณะกรรมการหลายคณะนะครับ ซึ่งคณะหนึ่งที่เป็นคณะใหญ่นั่นก็คือคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับ ก็จะมี จำนวนผู้ทรงคุณวุฒินะครับจำนวน ไม่เกิน4คนนะครับถ้าโจทย์ถามว่า ผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขมีจำนวนกี่คนต้องตอบว่าไม่เกิน4คนนะครับแต่ในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ก็จะรวมแล้วนะครับไม่เกิน6คนนะครับโดยแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนแรกเนี่ยนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย เขาจะแต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในด้านการสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยตรงนี้จะมีจำนวน4ไม่เกิน4คนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่เป็น คณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะแต่งตั้งจากผู้แทนภาคประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้ จะแต่งตั้งมาจำนวนไม่เกิน2คนนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าโจทย์ถามว่าผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุข คณะกรรมการสาธารณสุขนะครับ บอร์ดใหญ่เลย มีจำนวนเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่าไม่เกิน4คนแต่ ถ้าเขาถาม จำนวนนะครับผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดนะครับทั้งหมดเนี่ย จะไม่เกิน6คน แต่ถ้าเขาถามแยกย่อยไปว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดที่ แต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในด้านการสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อม มีจำนวนกี่คนตรงนี้ต้องตอบไม่เกิน4คนนะครับ แล้วก็ถ้าเขาถามว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดที่ประธานกรรมการแต่งตั้งจากผู้แทนภาคประชาชนมีจำนวนกี่คน ต้องตอบว่าไม่เกิน2คนครับ เนาะ ประเด็นต่อไปครับที่ควรจะรู้ก็คือ วาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ วาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับมีวาระ อยู่ในตำแหน่งคราวละ2 ปีนะครับต้องตอบให้ได้นะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือเลข7ครับ ภายใน7วันทำการนะครับ ประเด็นที่โจทย์อาจจะถามก็คือเขาอาจจะถามว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่น นะครับ ออกหนังสือรับรองการแจ้งเนี่ย ต้องออกหนังสือรับรองการแจ้งภายใน กี่วันนะครับ ต้องตอบว่า ภายใน7วันทำการนะครับ มาดูอีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ อายุของใบอนุญาตนะครับอายุของใบอนุญาตก็จะมีอายุ1ปี แล้วก็ ในเรื่องของกรณีของผู้ที่เขาถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ กรณีตรงนี้นะครับ เขา จะขอรับใบอนุญาตเนี่ย ไม่ได้นะครับจนกว่าจะพ้นกำหนด1ปีนะครับถึงจะสามารถ ไปขอใบอนุญาตได้นะครับเมื่อกรณีที่เขาถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาต กรณีที่สั่งเพิกถอนใบอนุญาตภายใน1ปีจะไม่สามารถที่จะขอใบอนุญาตได้นะครับ ขอรับใบอนุญาตได้แต่เมื่อพ้นกำหนด1ปี ก็จะสามารถ ยื่นขอรับใบอนุญาตสำหรับการประกอบกิจการได้นะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเลข15ครับก็คือภายใน15วันเป็นในเรื่องของกรณีของ การคืนคำขอ นะครับและแจ้งความไม่ถูกต้องสมบูรณ์ของคำขอนะ ตรงนี้เป็นกรณีที่เจ้างานท้องถิ่นนะครับรับคำขอรับใบอนุญาตนะครับพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องจากผู้ที่เขามา ยื่น คำขอนะครับเพื่อขออนุญาตประกอบกิจการ แล้วตรวจสอบดูนะครับคำขอพบว่าคำขอไม่ถูกต้องสมบูรณ์นะครับอาจจะ เอกสารไม่ครบถ้วนบ้างละหรือว่า มีรายละเอียดต่างๆที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ต้องคืนคำขอนะครับพร้อมทั้งแจ้งความไม่ถูกต้องสมบูรณ์ของคำขอภายใน15วันนะครับ ภายใน15วันที่ เกี่ยวข้องก็อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นในเรื่องของกรณีของหนังสือรับรองการแจ้งหรือใบอนุญาต ของผู้ประกอบกิจการเนี่ย ได้สูญหายหรือถูกทำลายหรือชำรุดในสาระ สำคัญเนี่ยในกรณีนี้นะครับผู้ได้รับหนังสือรับรองการแจ้งหรือใบอนุญาตก็สามารถที่จะมายื่น คำขอนะครับเพื่อที่จะรับใบแทนหนังสือรับรองการแจ้งหรือใบอนุญาตภายใน15วันนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ30ครับ อย่างน้อย30วันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ กรณีของ อำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับมีอำนาจในเรื่องของการกักสัตว์ ไว้เป็นเวลาอย่างน้อย30วันนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจของพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ200ครับเป็นเรื่องของตัวเลข200นะครับก็คือ ถ้าเป็น หนังสือรับการแจ้งเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของ การออกนะครับหนังสือให้กับผู้ประกอบกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่จำหน่ายอาหารสถานที่สะสมอาหาร ที่มีพื้นที่ไม่เกิน200ตารางเมตรนะครับแต่ถ้าผู้ประกอบการสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหาร ที่มีพื้นที่เกิน200ตารางเมตรก็จะต้อง ออกในส่วนของใบอนุญาตให้นะครับอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไม่น้อยกว่า7วันครับไม่น้อยกว่า7วันเนี่ยเป็นเรื่องของการออกคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง เจ้าพนักงานท้องถิ่นสามารถที่จะออกคำสั่งให้กับผู้ประกอบกิจการนะครับโดยที่จะกำหนด ระยะเวลาที่ ให้เขาได้ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ไม่น้อยกว่า7วันนะครับถ้าเขาถามว่าการออกคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้กำหนดระยะเวลา ที่ต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ย กี่วันต้องตอบว่าไม่น้อยกว่า7วันนะครับ ไม่เกิน15วันนะครับเป็นเรื่องของ อำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับมีอำนาจในการที่จะสั่งพักใช้ใบอนุญาตได้แต่ต้องไม่เกิน15วันนะครับภายใน30วันเป็นเรื่องของ การออกใบอนุญาตนะครับหรือการมีคำสั่งแจ้งไม่อนุญาตนะครับ และรวมไปถึงเรื่องนี้เรื่องของ สิทธิ์ในเรื่องของการอุทธรณ์นะครับการอุทธรณ์คำสั่งนะครับ ประเด็นแรกนะครับประเด็นเรื่องของ การออกใบอนุญาตหรือมีคำสั่งไม่อนุญาตเนี่ย ในส่วนของเจ้างานท้องถิ่นเนี่ยนะครับเมื่อเจ้างานท้องถิ่นเนี่ย ได้ รับคำขอรับอนุญาตของผู้ประกอบกิจการไปแล้วนะครับก็จะเข้าไปตรวจสอบสถานประกอบการนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ ถ้า ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่า สถานประกอบการนะครับ ถูกสุขลักษณะนะครับ ก็จะออกใบอนุญาตให้นะครับให้กับผู้ ขออนุญาตนะครับภายใน30วันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้า พบว่านะครับ สถานประกอบการ ยังไม่ถูกสุขลักษณะหรือครบถ้วนถูกต้องนะครับตามข้อบัญญัติของท้องถิ่นก็จะ มีคำสั่งแจ้งไม่อนุญาตพร้อมด้วยเหตุผลนะครับให้กับผู้ขออนุญาตทราบภายใน30วันเช่นกันนะครับ แล้วก็ในกรณีที่นะครับจะไป อุทธรณ์คำสั่งนะครับ กรณีที่ผู้ประกอบกิจการหรือผู้ที่ได้รับคำสั่งจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับไม่พอใจคำสั่งดังกล่าวเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ เป็นหนังสือต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน30วันนับแต่ วันรับทราบคำสั่งนะครับ ก็จะเห็นว่าภายใน30วัน จะเป็นในเรื่องของ การ ออกใบอนุญาตหรือการมีคำสั่งแจ้งไม่อนุญาตเนี่ย ต้อง ออกใบอนุญาตหรือมีคำสั่งแจ้งไม่อนุญาต ให้กับผู้ขอรับอนุญาตทราบภายใน30วันนะครับแล้วก็ ผู้มีสิทธิ์ ที่จะอุทธรณ์ คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับต้องอุทธรณ์เป็นหนังสือนะครับต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน30วันนับแต่วันที่รับทราบคำสั่งนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ20ครับเป็นเรื่องของร้อยละ20ร้อยละ20จะปรากฏในเรื่องของการชำระค่าปรับของค่าธรรมเนียมที่ค้างชำระนะครับ ถ้าเขาถามเรื่องของ การชำระค่าปรับค่าธรรมเนียมที่ค้างชำระของพรบการสาธารณสุขต้องตอบเป็นร้อยละ20นะครับ แล้วก็ ภายใน90วันจะเป็นในเรื่องของ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยต้อง พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ให้เสร็จสิ้นภายใน90วันนับแต่วันที่ได้รับ อุทธรณ์นะครับ2นะครับ2นะครับ เลข2ก็จะเป็นในเรื่องของ จำนวนผู้ช่วยเลขานุการของคณะกรรมการ พิจารณาอุทธรณ์นะครับ ถ้าโจทย์เขาถามว่า ผู้ช่วยเลขานุการของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีจำนวนกี่คนต้องตอบว่ามีจำนวน2คนนะครับ แต่ถ้าเขาถามถึงจำนวนผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ มีจำนวนกี่คน ก็ต้องตอบว่ามีจำนวนไม่เกิน3คนนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ควรจะจำไปก็คือในเรื่องของ บทกำหนดโทษต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโทษปรับนะครับปรับไม่เกิน 2,500 บาทในกรณีไหนปรับไม่เกิน 5,000 บาทในกรณีไหนนะครับ ปรับไม่เกิน 25,000 บาทเป็นในกรณีไหนนะครับปรับไม่เกิน 50,000 บาทเป็นกรณีไหนก็ต้องจดจำด้วยนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ ควรจะจำเลยนะครับก็คือในเรื่องของ กรณี โทษ จำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 25,000 บาทนะครับเป็นในเรื่องของการ จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารซึ่งมีพื้นที่ไม่เกิน200ตารางเมตรนะครับโดยไม่มีหนังสือรับการแจ้งตรงนี้ก็จะ เป็นโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 25,000 บาทไม่มีโทษหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนกรณีของโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยจะเป็นในเรื่องของกรณี จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารนะครับซึ่งมีพื้นที่เกิน200ตารางเมตรโดยไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับ ตรงนี้กรณีนี้ต้องดูดีๆนะครับ กรณีของโทษของการ จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ไม่เกิน200ตารางเมตรนะครับ หรือพื้นที่เกิน200ตารางเมตร จะมี โทษจำคุก หรือโทษปรับนะครับแต่จะไม่มีคำว่าหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับ ส่วนกรณีของการมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ย จะเป็นในกรณีของ การ ฝ่าฝืนมาตรา 19 มาตรา 33 วรรค 1 หรือมาตรา 34 นะครับซึ่งมาตราตรงนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการ มาตรา 19 นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การ ดำเนินกิจการในเรื่องของการรับทำการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตตรงนี้ก็ เป็นโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนมาตรา 33 วรรค 1นะครับมาตรา 33 วรรค 1เป็นในเรื่องของการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับตรงนี้ถ้าประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะ ถูก โทษจำคุกนะครับไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเช่นกันหรือในกรณีของมาตรา34 เป็นในเรื่องของการประกอบกิจการ ตลาดนะครับ ตรงนี้นะครับเช่นกันนะครับกิจการตลาดก็จะต้องมายื่นขออนุญาตนะครับก่อนที่จะประกอบกิจการ ถ้าไม่ได้มายื่นขออนุญาตก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็จะเห็นว่า โทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยจะเป็นในกรณีของการประกอบกิจการ ไม่ว่าจะเป็นกิจการ เก็บขนกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอยนะครับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพรวมไปถึงกิจการตลาดเนี่ยนะครับต้อง มายื่นขออนุญาต ก่อนที่จะประกอบการถ้าประกอบการโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกินหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการ ถูกคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตแล้ว ฝ่าฝืนตรงนี้นะครับถูกคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตแล้วฝ่าฝืนคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตไม่หยุดกิจการแต่ไปประกอบกิจการนะครับในระหว่างที่ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยตรงนี้ก็จะถูก จำคุกไม่เกิน6เดือนนะครับ หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและรวมไปถึง ปรับนะครับ เป็นรายวันอีกนะครับวันละ ไม่เกิน 25,000 บาทนะครับ ส่วนใน โทษที่มันหนักที่สุดของพรบการสาธารณสุขนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยจะเป็นในโทษของ ผู้รับใบอนุญาตเนี่ยฝ่าฝืนข้อบัญญัติของท้องถิ่นนะครับซึ่งออกตามความในมาตรา 20 วงเล็บ 5 นะครับ ในกรณีเกี่ยวกับมูลฝอยติดเชื้อมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชนนะครับ จะเป็นโทษที่ เยอะสุดแล้วนะครับก็คือจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับมาตรา 20 วงเล็บ 5 เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ฝ่าฝืนข้อบัญญัติของท้องถิ่นนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยนะครับซึ่งก็จะเป็นใน กรณีที่ ถ้า ผู้รับอนุญาตเนี่ยฝ่าฝืนข้อบัญญัติของท้องถิ่นในเรื่องของมูลฝอยติดเชื้อหรือมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชน ตรงนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็จะเห็นว่า จากพรบแรกนะครับพรบแรกคือพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประเด็นหลักๆเลยนะครับที่จะต้องจดจำนั่นก็คือ จำนวนมาตรา จำนวนหมวดนะครับวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ วันที่ตราขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่ในราชการปัจจุบันนะครับ ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดกี่วันนะครับ จำนวนของ กรรมการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ทรงคุณวุฒิ วาระการดำรงตำแหน่งของผู้ทรงคุณวุฒิในคณะต่างๆนะครับ ต้องจดจำนะครับถ้าเราอยากได้คะแนนที่ ดีถ้าเราอยากได้คะแนนที่ดีๆนะครับประเด็นในเรื่องของตัวเลขเป็นประเด็นที่เราไม่ควรที่จะพลาดนะครับ ถ้าเขาถามเรื่องของตัวเลขเราควรที่จะ จดจำแล้วก็ต้องตอบให้ได้นะครับตรงนี้เป็นคะแนนที่ ควรที่จะได้มากที่สุดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้จบในเรื่องของพรบการสาธารณสุขไว้ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงตัวเลขที่สำคัญของพรบอื่น ที่เกี่ยวข้องกับการสอบภาคขอของตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับผม